ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้อยู่มั้ง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้ อันนี้พี่เฟซจะมา ทำให้ดูวิธีการ เขาเรียกว่า
ควงเหรอ ควง
<laughs> เขาจะเรียกว่ายืดข้อเข่าดีกว่านะคะ จะบอกว่ายืดข้อเข่าก็ได้แต่จะบอกว่าควงก็ได้นะ เพราะว่าอาจารย์หลายๆคนก็สอนแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเรียกว่าเรียกมันว่าอะไรก็แล้วกันเออแล้วก็ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเรียกมันว่าอะไรนะคะ <coughs> ดีมาก อ่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็มา จะแบบน้ำมันหรือไม่แบบน้ำมันก็ได้นะ แต่พี่เฟย์จะเปิดให้ดูชัดๆวิธีการนะคะ วิธีการ เข้าไปค่ะ โอเค ใกล้เข้ามาอีกนิด ซึ่งทุกคนจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะคะ ดูนะคะ วิธีการของพี่เฟสในการที่ เรานวดจากหลังจากที่เรานวดแล้วแล้วหลังจากที่เรากดแล้วนะคะ หรือเราจะทำอย่างนี้ก่อนก็ได้ แต่พี่เฟสมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เซนซิทีฟมาก อย่างเช่นกรณีที่แบบว่าลูกค้าแก่นะคะ แก่มากๆ ที่แบบปวดเข่ามากๆ แล้วเข่าไม่สามารถจะ move ได้แบบนี้คือไม่ flexible นะคะ คือขนาดไปแค่นี้ยังไม่ได้เลยนะคะ สิบองศา ยี่สิบองศา ถ้าลูกค้าไม่ได้เลยแนะนำให้ใช้ให้ใช้แบบนี้นะคะ จะดีกว่า ทำแบบไหนก็คือกดแล้วปล่อย ช่วงแรกๆอย่ากดแรง เพราะว่าลูกค้าจะเจ็บมาก กดนะคะ แล้วก็ปล่อย คือเขาได้น้อยเราก็ไปน้อยเบาๆก่อน ช่วงที่เขาได้น้อยใช่ไหมคะ เราก็กดไปเรื่อยๆเบาๆ แล้วการที่เราจะหมุนนะคะ มือเราจะอยู่ตรงกลางก็ได้ มือเราจะอยู่ตรงข้างก็ได้ ให้จำไว้ว่ามันมีสามแนวนะคะ คือแนวตรงกลางนะคะ แนวด้านข้าง ด้านในนะคะ เห็นไหมแนวด้านข้างด้านใน และแนวด้านข้างด้านนอก ให้ครบทุก ให้ครบทุกแนวนะคะ อ่ะ เราจะไปแนวกลางก่อนนี่คือการหมุนนะคะ จะหมุนเข้าหรือหมุนออกก็ได้ทั้งนั้น แต่ว่าเราจะได้จอยที่แตกต่างกันไป เขาเรียกว่าได้ลิกาเมนต์แล้วก็ได้ มุมที่ต่างกันไปของการนวด เพราะฉะนั้นควรจะให้ครบทุกท่าทั้งในและนอกนะคะ ในหมายถึงควงเข้าใน นอกหมายถึงควงออกนอกนะคะ ควรจะได้ทั้งทั้ง ทั้งทั้งทั้งนั่นแหละ ทั้งหมดนั่นแหละ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน ไป ว่าอะไรมันจะมีอะไรได้สัว อ่าไปนะคะ อันนี้คือเส้นกลาง นี่ขนาดนวดมันเบาๆนะคะคุณผู้ชม โอ้ยเราลืมเอาหินร้อนใส่ไว้ให้ตัว อุ้ย อุตส่าห์รักเพื่อนกูจะเอาหินร้อนให้เพื่อน
รู้สึกว่าเพื่อนจะรักมาก
เอามาเดี๋ยวเราจะลงหินร้อนจากเสร็จที่หมดแล้ว เรามาดูพี่วิธีพี่เฟสลงหินร้อนให้เพื่อนแบบง่ายๆนะคะ วันนี้จะเอาให้ได้แบบว่า สักสิบยี่สิบคลิปสามสิบคลิป เดี๋ยวเราจะไปนั่งหยุดปีใหม่แล้วก็ทยอยลงให้เพื่อนๆได้ดู เดี๋ยวพี่เฟสจะแบบมานวดหลังเพื่อนในท่า massage with love ให้ดู มาดูว่าพี่เฟสจะ massage with love ยังไง อ้าว เราได้แล้วนะคะ การกด แล้วทีนี้เราจะควงบ้างอ่ะ เราจะควงออกนอกกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คนเห็น เพราะฉะนั้นเราต้องควงเขาออกข้างนอก
มุกไหนคะครู
มุกควงผู้ค่ะ ช่วงนี้ครูหื่นมาก เฮียนก็หือรือค่ะ ขาดแคลนนาน น้ำลายหกน้ำลายแตกเห็นผู้ไม่ได้ นะคะ อันนี้คือเส้นกลางนะคะ เราอยู่ด้านนี้เราจะได้เส้นกลางและเส้นนอกนะคะ กดลงไปเส้นนอกแล้วก็หมุนนะจ๊ะ หมุน ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะคะ วันนี้เราว่าง เราว่างทั้งวันจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันอัดคลิปมากเลย นี่ตั้งใจพาเสื้อสีส้มมาให้คุณผู้ชมดู ตั้งใจแรงกล้ามาก ทำไปจนกว่าเส้นมันจะนิ่มนะ ไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการนวดจะให้ผลได้ผลดีก็คือ ไม่รีบค่ะ ไปเรื่อยๆเหมือนรถไถโอ่ง รถวันเย็นแถวบ้านเราก็ได้ ถ้าสมัยก่อนก็มีนะ ถ้าสมัยนี้ก็ไม่มี อ่ะ พอทีนี้พอเราจะเปลี่ยนมุมเข้าด้านใน เราต้องไปอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของลูกค้านะคะ นะ อย่างนี้นะ แล้วทีนี้เราจะหมุนเข้า เราจะหมุนเข้าเราได้เส้นไหน เราจะได้เส้นนี้กับเส้นไหนนะคะ เอาหมอนไว้ใต้พุงมึงได้ปะ อืม มันเป็นผู้ support ด้วย เอาลงมา ถ้าทำอะไร ถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับ เป็นช่วงเชื่อมต่อระหว่างขากับ กับก้นนะคะ ควรจะ protect hip ด้วยนะคะ protect เอ่อ เรียกว่า กล้ามอ่าอะไร
สะโพก
เออกระดูกข้อต่อสะโพกนะคะ เพราะว่าไม่งั้นการที่เราทำผิดท่าอาจจะให้เกิดปัญหามากกว่าผลดีนะคะ เพราะฉะนั้นควรจะวางหมอนหรือว่าผ้าสักผืนหนึ่งเพื่อที่จะ ทำให้
แล้วซอฟต์นะคะ
เออกระดูกของจอยของกระดูกสะโพกเนี่ยอยู่ในแนวที่ถูกต้องนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
สอง
<laughs> สองร้อง
โอ้ โอ้ โอ้
เทคนิคพี่เฟรชไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะคุณผู้ชม นวดให้ทั่ว
เดี๋ยวมันจะโดนจุด
<laughs> ยังไงมันก็ดีขึ้น ค่ะ
เดี๋ยวมันจะโดน
อย่าไปคิดเยอะ คือให้รู้ว่าถ้าเป็นขาเข่าคุณก็ต้องนวดข้างล่างด้วย นวดข้างบนด้วยจำไว้นะคะ ถ้าเป็นหลังก็ควรนวดหลังทั้งหมดทั้งก้นด้วย นี่แหละค่ะคือเทคนิคของแท้ ไม่มีอะไรจริงๆ <laughs> ทุกคนจะดีใจหรือเสียใจกันเนี่ย เป็นคนที่ไม่มีอะไรจริงๆเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ยครูคะ
นี่แบบปราณีแล้วนะมึง
อ้า
ด้วยความรักและปราณีเลยนะ จัดให้ขนาดนี้เนี่ย
ว้า โอ้ย พอได้ค่ะ
สุดท้ายละ สุดท้ายท้ายสุดแล้วค่ะ มันก็จะแบบว่าดิบๆนิดนึงนะคะ
โอ้ โอ้ โอ้ย น้ำตาไหล
Sorry นะคะ สาอูไม่มา มาแต่ sorry ที่จะลืมไม่ได้นะคุณผู้ชมประมาณนี้ตรงนี้สำคัญมาก คนไม่ค่อยนวดมันหรอก แต่จริงๆ คือมันสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นหลังล่างหลังบน ต้อง ต้องแงะค่ะ
เออ เกลียดมากเลยค่ะสลักเพชรเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเจ็บมากมันเจ็บชิบหาย
เจ็บทรมานเลยค่ะ
โอ้
แต่ชอบค่ะ แบบว่าซาดิซึม อ่ะ เดี๋ยวพี่เฟยจะจับลูกค้านอนหงายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้า